สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ลุงจะมาทำพิซซ่านะคะ มังสวิรัติ วันนี้ลุงก็ทำเคบับนะคะ เคบับไปทอดก่อนนะคะ Får jag se påsen นี่นะคะ ถุงนี้ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้เคบับมังสวิรัตินะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากทานเจไปบางครั้งนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยมากนะคะ เคบับ เขาทำมาจาก อุ้ยพรวดเขาทำมาจากถั่วนะคะ Hur många minuter du ska steka?
Tills det blir färdigt.
ก็ทอดไฟอ่อนๆนะคะ จนเขาสุกได้ที่นะคะ แล้วเราก็จะผสมนะ คะ
Det är gjort på sojaprotein.
อ๋อ เขาทำจาก ถั่วโปรตีนถั่วนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วลุงก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อยนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ลุงจะทำพิซซ่าหรือทำอาหารที่แบบว่าใช้เวลานานๆหน่อย เพราะว่าทุกวันศุกร์เราจะ
Jag ska inte steka dem jättehårt för att jag kommer att använda dem på pizza. Så de ska grillas i ugnen också.
อ๋อ อ๋อ ลุงบอกว่าลุงจะทำแค่ให้เขาแบบว่า อ่า ประมาณว่าให้ให้มี ให้นิดหน่อยอะค่ะ เพราะยังไงเราก็ต้องไปใช้เข้าไปอบอยู่ในเตาอบอยู่ดี เราก็เลยทำนิดหน่อยนะคะ พอให้มันหอมๆ มีกลิ่นน้ำมัน แล้วก็กลิ่นดาดกระทะอะค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูต่อนะว่าลุงจะทำอะไร หลังจากที่ฟังเรื่องเครียดๆมาหลายวันแล้วต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คือมันอัดอั้นตันใจมันต้องระบายออกมาค่ะ แต่เราก็เปรี้ยวจะไม่ได้ทำวิดีโอเครียดๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ จะทำอาหารแล้วก็อะไรสนุกๆเนาะ โอเคค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าพูดอะไรไม่ไม่สุภาพเมื่อวิดีโอก่อนนะคะ เพราะว่า มันอัดอั้นตันใจมานานกับเพื่อนมันระบายออกมา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็ด แชมปิญยูน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันสดมันจะเป็นแบบเนี้ย เวลาเราหั่นเขาจะข้างในเขาจะ สวยงามมากเลยนะเพื่อนๆ น่าทานมากเลย แต่ถ้ามันเริ่มเก่ามันก็จะออกดำๆใช่ไหมคะ ถ้าวัตถุดิบเราถ้าวัตถุดิบเราสดอาหารจะอร่อยนะคะ เออเนี่ยค่ะ กระเทียม กระเทียมนี่ ลุงเขาก็จะไปบดให้เละแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ เอาใส่น้ำมันไว้ พอทีนี้เราก็จะมาโรยหน้าพิซซ่านะคะ แม่แม่ลุงเคยเปิดร้านพิซซ่านะคะ ลุงก็จะมีความรู้เรื่องพวกนี้นะคะ อ่าเนี่ยค่ะแผ่นพิซซ่านะคะสำเร็จรูปนะคะ จะมีขายตามห้างประสรรพสินค้าที่พวกเราอยู่นะคะ ลุงก็เอามาทิ้งไว้อย่างนี้ Älskling hur många minuter du lämnar så här ute?
Nu är jag hungrig, men uh, ju mer desto bättre. Så den kan jäsa och bli
อืม อืม อืม
fluffig.
ถ้าตากแผ่นเยสไว้อย่างนี้ได้นานๆยิ่งดีนะคะลุงบอก อาจจะบางคนก็อาจจะเป็นสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่คนนะนะแต่ลุงหิวไงคะลุงต้องรีบทำแล้วในขวดในซองเขาจะมีซอสแบบนี้มาให้นะคะ ที่สวีเดนก็จะมีซอสแบบสำเร็จรูปมาให้นะคะสำหรับพิซซ่า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลุงก็ใส่เห็ดลงไปไปผัดนะคะ เราจะผัดในกระทะเนี่ยเพื่อที่จะให้มีกลิ่นหอมอะไรให้เครื่องปรุงอะไรมันเข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปโรยหน้าพิซซ่านะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบ นี่เป็นเมนูมังสวิรัติที่ลุงทำนะ ลุงชอบทำบ่อยๆเขาจะเปลี่ยนหน้าของเขาไปเรื่อยอัน Vad är det för något?
Det kommer vi till sen.
Aha, okej. Hur länge du ska steka samma va?
Kanske
อืม
fem minuter.
อืม ก็จะคั่วไปจนกว่าเขาจะเริ่มเกรียมๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะ อ๋อ เอาน้ำมันเหรอคะ อ๋อ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยค่ะ อีกนิดนึง สักครู่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ลุงก็จะใส่เนยนะคะ เพื่อที่จะให้ความชุ่มฉ่ำในเนื้อของเอ่อเนื้อเทียมนะคะ เพราะว่าเนื้อเทียมก็ทำจากถั่วก็จะรีดเอ่อก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ พอหลังจากที่ประมาณเอ่อคั่วคั่วให้เขาเป็นสีเกรียมๆแบบนี้นิดนึงนะคะ เราก็จะรอให้เขาเย็นแล้วเราก็จะโรยนะคะ แล้วลุงก็มาเตรียมตัวนี้ อันนี้คือออร์กาโนนะคะเปรี้ยวไปเก็บมาจากสวนหลังบ้านเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาทนหนาวทนหิมะได้นะคะ อันนี้ดีมากเลย ลุงก็จะโรยโรยออร์กาโนสดลงไปนะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ ป้องกันแบคทีเรียอะไรเคี้ยวเคี้ยวทานหรือหรือทำเป็นชาดื่มก็ได้ค่ะ ดีมากเลย เขาจะทำลายแบคทีเรียอะไรที่ไม่ดีในช่องปากนะคะ ดีมากสำหรับอ่าช่วงนี้นะ ตอนนี้ลุงก็หั่นแตงนะคะ ลุงจะทำซาซิกินะคะ ซาซิกินี่เขาจะใช้โยเกิร์ตนะคะ แต่ลุงจะใช้โยเกิร์ตจากมังสวิรัติที่เขาทำจากข้าวโอ๊ตนะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ อดลีดีมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะผสมกับเกลือแล้วก็ svartpeppar วะพริกไทย แล้วก็แตงนะคะ ซาซิกินี่แหละค่ะ ก็จะทานคู่กับพิซซ่านะคะ เผื่อใครสนใจอยากไปทำนะคะ เห็นไหมคะท่าหั่น <laughs> พ่อครัวนะคะเนี่ยแม่เขาเคยเปิดร้านพิซซ่ามาก่อนค่ะ
Olivolja också.
อืมใส่อันนี้ด้วยไปลงไปด้วยนะคะ กระเทียมด้วยแล้วก็น้ำอ่าน้ำน้ำน้ำมันมะกอกค่ะอืมนั่นแหละ ซาซิกิค่ะว่าเฮียแต่เดนซาซิกิ
Tzatziki.
ซาซิกินะคะเป็นโยเกิร์ตที่ผสมกับแตงกวาแล้วก็โยเกิร์ตที่เขาทำเนี่ยค่ะ บางคนเขาจะใช้โยเกิร์ตถ้าคนทานโยเกิร์ตธรรมดาก็ใส่โยเกิร์ตธรรมดาค่ะอันนี้เป็นมังสวิรัติค่ะเขาทำจากข้าวโอ๊ตโอเคนะคะเพื่อนๆอ่าลุงทำซาซิกินะคะตอนนี้ใส่โยเกิร์ตลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่แตงลงไปเลยนะคะหลังจากที่เราใส่โยเกิร์ตแล้วพอเราใส่แตงเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะบีบกระเทียมลงไปเลยค่ะสองกลีบใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับปริมาณนี้นะคะโยเกิร์ตปริมาณห้าร้อยกรัมนะคะเนี่ยค่ะโยเกิร์ตห้าร้อยกรัมเราก็จะใส่กระเทียมกลีบใหญ่ๆสองกลีบนะคะเสร็จแล้วก็จะตามด้วยพริกไทยดำป่นนะคะพริกไทยดำที่เป็นป่นๆนะคะลงไปนะคะใส่ลงไปเลยเอาที่เราคิดว่าเราชอบนะคะแหวดเด้บีด
Lökpulver, lite grann.
อ๋อ เลิกพูนเวอร์เดนเป็นหอมนะคะผงหอมแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะเอาที่เราชอบเลยแล้ว
Lite citron.
แล้วก็บีบมะนาวลงไปสักดบสองดบสามดบแล้วแต่เราชอบค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะคะโอลิฟน้ำมันโอลิฟนั่นเองนะคะเห็นไหมคะพอดีเลยเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะซาซิกิสูตรของลุงอ้วนนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะเผื่อเพื่อนๆชอบเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆที่เป็นขวดนะคะให้ดูนะคะแล้วก็ทาให้รอบๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะเราก็จะมาฝนชีสนิดนึงนะคะชีสที่เราใช้เราก็จะใช้ชีสมังสวิรัตินะคะก็ทำให้บดให้ละเอียดค่ะอ่าค่ะเอาที่เราชอบเลยนะเราชอบแค่ไหนเราก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็โรยหน้าด้วยชีสที่เราทำไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นเนื้อเทียมนะคะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วแล้วเราก็จะเอาไปโรยหน้านะคะ เนี่ยค่ะเราก็เอามาโรยหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็โรยด้วยหน้าเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ที่เอาไปผัดคือพวกเห็ดแล้วก็เนื้อเทียมนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็รอให้อุณหภูมิเตาให้คงที่นะคะ Eh, hur många grader på din ugnen?
Fyrtio kanske. tvåhundrafemtio.
อืมตัวละแฟมที่ ความร้อนประมาณอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะแล้วเราก็จะอบนะคะ Hur länge ska du i ugnen?
När ugnen är varm, tio minuter.
อ๋อถ้ารอให้ ให้เตาอบร้อนเต็มที่เลยนะคะ เราเปิดไว้เลยก่อนที่เราจะทำพิซซ่าพอเต็มที่เสร็จแล้วเราพอเราเอาพิซซ่าเข้าอบใช้เวลาแค่สิบนาทีเองนะคะ นี่นะคะกระเทียมที่เราบด เราก็จะมาใส่กับน้ำมันมะกอกไว้แล้วก็ไปโรยหน้าพิซซ่าตอนนี้เลยนะคะก่อนเข้าตู้อบ เนื้อพวกนี้นะคะเพื่อนๆเนื้อเทียมพวกนี้เขาจะเหมือนกันกับ เนื้อไก่เลยนะคะเขาทำเหมือนมากเลยนะคะ โรยกระเทียมนะคะ กระเทียมสองกลีบที่เราเอาใส่น้ำมันไว้อะค่ะก็โรยให้เต็มเลย เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าตู้อบเลยนะคะ เข้าตู้อบแล้วค่ะหลังจากสิบนาทีผ่านไปพิซซ่าสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะหลังจากสิบนาทีโอ้ ลุงก็จะโอ้ย
Ah.
เบียร์สิงแช่ช่องฟิตเราไม่เห็นรู้เลยไปแอบซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลุง โอ้น่าทานมากค่ะเสร็จแล้วลุงก็โรยด้วย
Oregano.
ออริกาโน่นะคะสดๆที่เปรี้ยวไปเก็บมาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็โอ้ผักของลุงมีอยู่ตรงนี้ ลุงก็จะมีผักสลัดแล้วก็พริก สดลุงชอบทานพริกสดนะลุงเป็นคนทานเผ็ดมากแล้วก็หัวหอมแดงสดแล้วก็มะเขือเทศค่ะ ลุงก็จะโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะของลุง พิซซ่าของลุงเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Jaha.
ซาซิกิไหม แหมซาซิกิเมื่อเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนๆ ลุงก็เอาซาซิกิมาโรยหน้า นิดหน่อย อืม เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ ลองไปทำดูนะคะ เผื่อใครสนใจเมนูนี้นะคะ ทานกับพ่อบ้านและครอบครัวนะคะ ขอให้เพื่อนๆมี ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันหยุดนี้นะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม